สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับช่อง นายน้อยนานาสาระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ เอฟ บอนสีเข้าสวนอีกแล้วนะครับ ว่าจะอดใจไว้ก็อดใจไม่ได้นะครับ ก็ บอนสีที่เอฟมาก็ มีชื่อว่า นะครับ มณีล้อมเพชรนะครับ เป็นบอนสี ที่ กำลังอยู่ในกระแสตอนนี้นะครับ ก็ สวยมากนะครับ ชื่อของเขามณีล้อมเพชรนะครับ ก็ เพิ่ง ได้มาวันนี้เองแล้วก็แกะเลยนะครับเพื่อนๆ ครับแกะกล่อง กล่องก็ ทางสวนก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ ต้องค่อยๆแกะนะครับ จาก สวนบอนสี นะครับ สวนบอนสี พีรพัฒน์นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลอง เสิร์ชดู ใน เพจ Facebook ก็ได้นะครับ ก็ สวนเขาก็แพ็คมาดีแล้วก็ ตรงปกนะครับตรงปกสั่งมาหลายต้นแล้วนะครับ น้องเขาก็ นะครับกำลังป้ายนะครับกัดสี สวยเลยนะครับเพื่อนๆเป็นบอนอีกตัวหนึ่งนะครับที่สวยมากนะครับสวยมากนะครับ บอนสีมณีล้อมเพชรนะครับ ก็ ว่าจะ อดใจแล้วก็อดใจไม่ไหวนะครับเพื่อนๆนะครับ สวยมากนะครับ เป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งที่ สวยกำลังอยู่ในกระแสเลยนะครับ บอนสีมณีล้อมเพชรนะครับ หลังจากที่เราแกะแล้วเราก็ ต้อง นำน้องเขา เข้าตู้อบไว้นะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ หน้าหนาวอยู่ในช่วงหน้าหนาว ถ้าบอนสีที่ไม่ใช่บอนสีโบราณบอนสี เก่าๆจริงๆนะครับ เขาก็ ต้องไว้ในตู้อบนะครับเพื่อนๆ ครับตัวนี้ก็ ต้องนำน้องเขาเข้าตู้อบนะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆเป็นบอนสีชนิดหนึ่งที่ สวยนะครับ และ ราคาก็ ยังแรงอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนำมาแบ่งปันเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ หลังจากนี้ก็ จะนำน้องเขาเข้าตู้อบไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังตามหา บอนสี นะครับ มณีล้อมเพชรก็ ลอง ดูนะครับสวนบอนสี พีรพัฒน์นะครับก็มีบอนสีหลายๆ ชนิดให้เราได้ชมกันก็เลือกเอาตามใจชอบมีหลายราคา นะครับช่วงนี้บอนสีของเราก็ ที่อยู่ในตู้ก็ยังสดชื่นกันดีอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ นพเก้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับ พรหมพิมาน นู่นก็เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับหลายๆต้นนะครับ ก็ค่อยๆเก็บสะสมไปนะครับเพื่อนๆ นะครับตามกำลังเรานะครับ ช่วงนี้ราคาบอนสีก็ลดลงแล้ว นะครับสามารถ จับต้องได้นะครับ ก็เก็บสะสมนะครับพอถึงหน้าฝน อของ หน้าฝน หน้าเราก็สามารถ ที่จะ เริ่มทำจำนวนได้นะครับเขาก็ บอนสีเขาก็จะเริ่มโตกลับมาสดชื่นอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ก็บอนสีเขาก็จะชะลอการเจริญเติบโต นะครับ บอนสีบางตัว ที่เป็น บอนด่างบอน ใหม่ๆนะครับบอนด่างๆก็ต้องอยู่ในตู้อบก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็ จะเอาบอนสีมณีล้อมเพชรของเรานะครับเพื่อนๆครับ ไว้ในตู้อบนะครับเอาบอนสี ให้น้องเขาได้พักตัวนะครับเพื่อนๆ เอารวมไว้กับ บอนสี นะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอา บอนสีที่ เอฟ มามา นำเสนอมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ